สวัสดีค่ะคุณจี
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะคุณจีจีอายุเท่าไหร่คะ
อายุ23ค่ะ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็มีวันหนึ่งหนูก็ขับมอไซค์คือก็ขับไปปกติ แต่ก็ไม่ได้เร็วมาก คือหนูก็ชอบวางกระเป๋าสะพายอะค่ะ ไว้ตรงที่พักเท้าของมอไซค์มอไซค์มันจะเป็นมอไซค์สกูปปี้
อ๋อโอเค
อืม
แล้วก็วางไว้
ตรง ค่ะอีช่องตรงกลางระหว่างหนู
อืม
ใช่ก็คือไม่ได้ห้อยนะวางไว้เฉย
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ๆแล้วทีเนี้ยเราขับไปก็เริ่มขับเร็วแล้วทีนี้ฝนมันก็ตกปล่อยๆไม่ได้ตกแบบแรงมาก
ค่ะ
แล้วทีนี้รู้สึกว่ากระเป๋ามันจะตกเราก็เลยก้มไปหยิบพอก้มไปหยิบแล้วพี่ภาพตรงหน้าก็คือข้างทางแล้วอ่ะ
ภาพตัดจะออกมาโอเคมันเข้าข้างทางเลยใช่ไหม
ก็คือแบบ
อืม
ใช่ก็คือล้มไปเลยหลังจากนั้นก็คือภาพตัดไป
ค่ะ
ก็ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลก็รู้ตัวอีกทีตัวเองฟันหักไปสี่ซี่
โอ้ โอ้ย
หน้าเลย
อ่า
อืมแต่ว่าชนแรงอ่ะอืม
อ่า
ก็แรงประมาณหนึ่งอะพี่พอหนูฟันหักแล้วพี่หนู
ค่ะ
อ่า
อายมากพอดีมันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยอ่ะอย่างดีเราก็เลยพักรักษาตัวที่บ้าน
จ้ะ
ค่ะ
หลังจากที่เรารักษาตัวเสร็จแล้วเราก็เลยไปทำฟัน
จ้ะ
ค่ะ
ก็คือกระจิตกระจายก็คือไปหมดแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไปทำพอไปทำเป็นฟันปลอมแบบธรรมดาพี่ที่แบบเป็นเกี่ยวธรรมดา
อืม
ค่ะ
อืม
คือพอไปทำหมอก็พิมพ์ฟันก่อนแล้วก็อาทิตย์หน้าก็มารับใช่ไหม คือหนูก็ได้ฟันมาแล้วก็ใส่แล้วหมอก็บอกว่า
ค่ะ
ตอนที่ทำอาทิตย์แรกนะคะหนึ่งอาทิตย์ให้เราอะใส่ตลอดเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือทุกคืนเราต้องถอดแล้วทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำเปล่าไว้ในแก้ว
อ่าค่ะใช่ใช่
อ่าอ่า อ่า
ค่ะค่ะ
คือหลังจากที่หนูได้ฟันปลอมมาอาทิตย์หนึ่งหนูก็เลยใส่ไปอาทิตย์หนึ่งมันก็รู้สึกชินแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากวันที่8เป็นวันที่หนูจะต้องถอดวันแรกก็คือเลือดเต็มเลยพี่แล้วเราก็ถอดทำความสะอาดแล้วก็หย่อนไว้ในแก้วน้
อ่า
ค่ะ
ำ
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นหนูก็หลับไปพี่แล้วหนูฝันว่าหนูตามหาฟันทั้งคืนเลยพี่มันไม่ชินอ่ะมันไม่ชินฝันว่าตัวเองตามหาฟันทั้งคืนเลยหลังจากนั้นมาหนูก็
ฝันว่าอะไร
ไม่ถอดฟันปลอมนอนอีกเลย
มันเหนื่อยเหรอตอนตามหามันไม่ได้หลับเลยใช่ไหม
ไม่
มันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยคนอื่นจะเห็นเราฟันหล่อไหมวะคือมันไม่มั่นใจในตัวเอง
ในฝันใช่ไหม
ใช่แล้วหลังจากนั้นหนูก็ปกติแล้วหายปกติแล้วก็มาทำงาน พอหนูมาทำงานแล้วก็มาทำงานที่หนึ่งแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานช่วงนั้นก็เป็นช่วงพักเที่ยงเราก็มานั่งกินข้าวกัน
ค่ะ
อืม
feel แบบนั่งกินข้าวร่วมกันมีส้มตำมีลาบมีอะไรเยอะแยะมีแคบหมูอะไรเงี้ยเราก็กินส้มตำอย่างอร่อยเลย แล้วหนูก็ไปหยิบแคบหมูขึ้นมาแล้วก็กัดไปไว้พี่แล้วมันก็ดังป๊อก
แคบหมูเหรอที่เดอะป๊อกอ่ะ
ทำไม
ฝันเหรอคะพี่
ไม่แน่ใจพี่แล้วหนูก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำสิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือคายออกมาฟันปลอมหนูมันหักไปครึ่งนึงอะพี่
อื
เพราะ
แล้วหนู
ม
ว่าเขาทำแบบไม่
อาจจะยังไม่
ไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง ใช่แล้วในห้องน้ำหนูก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดีวะเราจะทำยังไงหนูอยู่นั่นเกือบ 15 นาทีอะแล้วกินข้าวอยู่อะเพื่อนก็เอาไปไหนทำไมนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันแตกไปครึ่ง อืม อืม
เราก็ ทำยังไงดี
อืม
แต่ หนูก็ใจดีสู้เสือก็คือเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วก็ใส่แมสทั้งวันเลยวันนั้น
อ่าใส่แมสไปก่อนโอ้โชคดีโ
เออช่วยได้
เออโชคดีช่วงนี้มีแมสช่วงนี้มีแมส
ชคดียุคนี้มันใส่แมสโชคดีมาก
อืม
ใช่
แล้วยังไง
แล้วหลังจากที่เลิกงานพี่หนูก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าหนูจะเอายังไงต่อ
อืม
อืม
แล้วหนูก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วก็ไปเซเว่นเลย
ค่ะ
เอาซื้ออะไร
ไปเซเว่น
ซื้ออะไร
ซื้อฮอนเหรอ
ไปซื้อกาวตาช้างพี่
ติดเองเลย
ใช่แล้วเอากาวตาช้างมาติดตรงที่มันหักอ่ะก็คือตอนติดก็คือไม่คิดว่ามันจะได้นะ แน่นมากพี่ของเขาดีจริงๆแน่นแบบแน่นจริงๆแล้วลองเอาใส่
เรา อืม
พอดีเป๊ะเลย
โอเคเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็
โอเคก็ยินดีด้วย
จ
จีกว่ามึงโทรีหาหมอฟันเถอะมึงไม่ใช่โทรมาหาพุทธอกอ่ะ
เออแล้วตอนนี้มีปัญหาอะไรอะที่ฟังมา
เออจีมีปัญหา
เออ
ทุกอย่างก็ขี้คายแล้วเนี่ย
มีปัญหาปะเนี่ย
ฮะ
พี่เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ
เอ้าจะโทษจะไปรู้เหรอ
จีเล่ามาสามเรื่องแล้วนะมันจะเข้าอย่าง
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็คือหนูก็ไม่มีเวลาว่างหนูก็ใส่ไปก่อนก็คือมันติดแน่นดีเลยมันก็ไม่เป็นอะไร
อ่า
ก็ตาช้างอ่ะ
แล้วเรา
อ่าอ่าแล้วยังไงอ่ะ
เออ
ไปหาหมอฟันแล้วก็ถามว่าหมอคะพอดีว่าหนูฟันหนูมันหักสี่ซี่อ่ะแล้วทีนี้มันฟันหรือทำอะไรได้ไหมหมอบอกเฮ้ยฟันข้างล่างเรามันห่างนะอะไรอย่างเงี้ยจัดได้เดี๋ยวหมอเอาฟันเดิมเนี่ยเดี๋ยวกรอแล้วเอาใส่
อ่า
bracket ติดไปแล้วก็เดี๋ยวทำหมอทำได้เราก็โอ้ยโล่งขึ้นมาเลยแบบรู้สึกดีใจขึ้นมาเลย
อ่า
แล้วตอนที่หมอเอาฟันของเรามากรออะแล้วหมอก็ดูเฮ้ยทำไมมันมีรอยแตกอ่ะ
อืม
อ๋อมันแตกค่ะหมอแล้วหนูก็ไปซ่อมค่ะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วหมอก็โหตรงเนี้ย
ซ่อมยังไง อ่า
คือมันกอยากมากเลยติดแน่นมากเอาอะไรติดเนี่ย
อ่า
หนูก็ไม่พูดแล้วทำหน้าเลิ่กลั่กไปแล้วหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้บอกหมอ
ว่าตาช้าง
หลังจากนั้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นหนูก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็จัดฟันมาได้ปีกว่าแล้วก็คือจะเข้าแล้วเข้าที่แล้ว
โดยที่ตาช้างก็ยังอยู่ในปากอันนั้นแหละใช่ไหม
หนูว่าอยู่ในท้องแล้วพี่
มันน่าจะลงไปแล้ว
จ
แล้ว
ด้วยแหีละ
มันเข้าเลือดแล้วล่ะเจอกับสารเคมีอ่ะ
ใช่ แล้วจีจีจะเล่าอะไรลูก
จีต้องการ
เออจีต้องการอะไรเดี๋ยวพวกพี่
เดี๋ยวก่อนเ
จีต้องการ
ปัญหาคือ
ดี๋ยวก่อน คือหนูก็มีแฟนแล้วทีนี้เราก็คบกันมาได้สักพักหนึ่ง
โหเรื่อง
มึงเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วอะ
แล้ว
เรื่องมันพีคอีกแล้วโอ้โห
ใช่
step สามแล้วแล้วไงมีแฟนแล้วไง
ที่ มันเขาเรียกว่ามันเป็น story เล็กๆของหนูอะ
เออเออ
เออแต่เวลากูไม่ได้มีแบบทั้งวันไง
เอาเร็ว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 
ขมวดเลยจีขมวดเลย
เร็วเร็ว
จบแล้ว
มีแฟน
แฟนทำไม
ก็คบกับแฟนมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็ไปไปมามาแต่คือเราก็ตกลงกันว่าเรามาอยู่ด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเรานั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวแล้วเราก็เลื่อน
อืม
feed TikTok แล้วไปเจอพี่คนหนึ่งที่ฟันหล่อเหมือนกันแล้วเขาก็ฟันหล่อแล้วเขาน่ารักแต่เขาก็มีฟันปลอมใส่แหละแต่เขาชอบถ่าย TikTok ฟันหล่อลงอย่างเงี้ยมันก็น่ารัก
อ่าอ่าอ่าน่ารัก
เราก็เลยเนี่ยน่ารักไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แฟนเราก็บอกก็หน้าตาก็น่ารักมากเลยนะติดตรงที่ว่าฟันหลออะไรเงี้ยแล้วใจเราก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วพี่คือแฟนเรายังไม่รู้นะว่าเราอ่ะฟันหลอ
อืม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 
เรายังไม่ได้บอกเขาเราก็หัวใจเต้นตึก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 แล้ว
เออ
ตอนแรกหนูรู้สึกสวย100%อะจาก 100%ก็ฮวบลงมาเหลือ30อะพี่
อืม อืมอืม
อ่า
ปัญหาวันนี้คือ
ปัญหาวันนี้คือหนูจะบอกแฟนดีไหมหรือจะเก็บไว้แบบนี้ตลอดไป
แล้วตัวเองเขาฟันหลอ
ฟันมันก็คือเป็นฟันปกติแล้วถูกป่ะเป็นฟันปลอมก็จริงแต่เป็นฟันปลอมติดแน่นไม่ต้องถอดออกแล้วใช่ป่ะ
ใช่ ตอนนี้หนูจัดฟันก็คือมันติดกับแบล็กเก็ตไงพี่
มันติดกับไอ้
มันติด
ติดกับรู
มันติดไอ้เออไอ้ที่จัดฟันอ่ะมัน
ไอ้ที่จัด
อ๋อ
จัดอย่างนั้น
ฟันเมื่อ
ก็คือ
ไปแล้ว
ไหร่ที่เอาฟันจัดฟันออกมันก็จะ
มันก็จะออกก็คือมันก็ยังออกได้ถูกไหมล่ะ
มันเอาออกไม่ได้พี่นอกจากคือเราต้องทำรีเทนเนอร์แบบใส่ฟันปลอมด้วยแล้วมันก็มาติดปัญหาว่า
มันก็กลายเป็นฟันปลอมแต่
แล้วคุณหมอแนะนำให้ทำ implant ไหมรากเทียมอ่ะ
โอ้ ย อืม
คือจริงๆแล้วหนูไปหนูไม่ค่อยมีเวลาคุยกับหมอเลยอะพี่
พ่อเล่าเรื่องตัวเองไงจี
ใช่
อ้าวจะบอกแฟนไหมอ่ะให้คำปรึกษาไปเราจะได้จบเรื่องนี้กันว่า
อ้าวมา
จะบอกแฟนไหมว่าตัวเอง
เออ
เขาฟันหรอ
เอออ้าว
ใช่
โอเค
อ่ะ
ถามใคร
ใครไม่บอกยกมือขึ้น
อ่าเดี๋ยวนะ ดัดอีกกี่ปีดัดอีกกี่ปี
เขาก็ถาม
คือตอนนี้ก็ไม่ถึงปีอะค่ะประมาณเดือนพฤศจิกาก็เอาออกแล้ว
ต้องเอาถอดแล้วใช่ไหมงั้นใครบอกแฟนยกมือขึ้น
อ้าวทำโพลให้เลยเนี่ยอ่ะบอกแฟน
บอกหรือไม่บอกอ่ะเดี๋ยวถามชาวเน็ตให้เลย
อ๋อบอกแฟนบอกแฟนใช่ไหม
ว่าฟันหลอเออบอกแฟน
อันนี้อ่ะบอกแฟนบอกแฟน
อ่ะบอกแฟน
บอกแฟน
เพราะว่าเดี๋ยวพฤศจิถอดแล้ว
ไม่แต่ก็จะบอกว่าแต่เดี๋ยวกูก็จะใส่เข้าไปให้มันเดี๋ยวหมอจะทำให้ใหม่อ่ะแต่ตอนนี้หรอ
เออเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดัดอีก4-5
ฟันเราไม่ต้องหรอ
ปีเดี๋ยวอาจจะยังไม่บอกแต่ว่านี่เดี๋ยวมันต้องแกะแล้วยังไงก็ต้องมีขั้นตอนอ่ะพี่ให้เหรอพี่ว่าบอกไป
อืม บอกไปเลย
บอกสองคนไม่บอกหนึ่งคน
หอมไม่บอก
เออพี่หมอไม่บอกเพราะอะไร
เนียน
ไม่บอกเพราะว่า มันเราไม่ต้องฟันหลอเพราะเขาจะมีฟันเทียมอะไรมาให้เราอยู่แล้ว
ๆไม่มีช่วงเวลาที่ฟันหลอ
ถ้าเขาถามหนึ่งบอกว่าอ๋ออันนี้ฟันอันนี้ประสบอุบัติเหตุแค่นั้นเอง
อ่า อ่า
เรื่องอะไรจะพูดว่าฟันหลอ
อย่าไปใช้คำว่าหลอใช้คำว่าฟันเรา
ใช่มันไม่ใช่ฟันหลอฟันหลอคือฟันที่ไม่มีแต่เรามีฟัน
แต่เรามีแล้ว
เออแล้วมันหลอกไป
เราแค่เป็นฟันที่ประสบอุบัติเหตุ
ฟันเทียมฟันเทียมแล้วฉันไม่ได้ฟันหลอฉันฟันเทียม
เออ นี่ก็บอกว่ารถคว่ำก็คือฟันแบบเออแตกแต่ฟันหาย
แล้วถ้าเขาถาม ถึงบอกคือถ้าถามมันจะไม่โกหก
อ่า
แต่ถ้าไม่ถามก็ไม่ไปบอกเขา
ค่ะ
โอเคเนาะ
เออ โอเคไหมเจง่ายมากเลยเออโอเค
จริง
พี่แล้วถ้าหนูบอกไป เขาจะยังมองหนูเหมือนเดิมไหมหรือ
อันนั้นเป็นเรื่องของเขา
ถ้ามองไม่เหมือนเดิมก็แปลว่าเขาไม่ใช่
อืม
ก็หาใหม่
หาใหม่
แล้วจีลองระบายสิเอาสีดำๆระบายอ่ะที่เขาชอบทำกันอ่ะ
แล้ว
มันหาถามว่าเออเป็นไงถ้าเราเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อลองซ้อมดูก่อนเหรออ๋อ
<laughs> อย่าไปซ้อมเลยเพราะว่า
อย่าไปซ้อมเลยอันตราย
เคสจริงอาจจะไม่ได้ดูแย่กว่าการซ้อมอันนั้นอ่ะ
ใช่แต่ที่เขาพูดอย่างนั้นเขาไม่รู้ว่าเราหล่อไงถ้าเขารู้เขาอาจจะไม่พูดก็ได้หล่อเหมือนกันแต่เขารักอ่ะก็ไม่เหมือนเออ
อืม
คนมันรักไปแล้วอ่ะ
คนมันรักอ่ะไม่เกี่ยวหรอก
แล้วเดี๋ยวนี้ก็วิทยาการการแพทย์คือทำให้เราไม่หล่อได้แล้ว
ใช่ก็ทำใช่มันทำฟันได้มัน่ทำฟันได้เออ
ใช แล้ว ถ้าเขามองว่าหล่อแล้วไม่รักก็แปลว่าเขาไม่ใช่คนรักที่ดีแค่นั้นแหละ
ใช
โอ่เค
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไปหาหมอปรึกษาหมอคือ
ใช่อย่าติดกาวเอง
ใช่
เออแต่ว่าอันตรายนะคะคนฟังที่ใครฟังอยู่นะ
อืม
ใช่เอาจริง
จีรอสอืม
มีเงินก็คือทำได้ทุกอย่าง
อืม
อืม
ไปทำฟันที่มันดีๆเวลามันแตก
เออ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ